สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมเซอร์นัทก็พามาชมเป็น Fortuner 2.4 Legender หล่อๆนะครับผมคันนี้ครับแต่งหล่อเสร็จเรียบร้อย เตรียมส่งมอบ FC จากจังหวัด สุราษฎร์ธานีครับผมหรือว่าอยู่ที่เกาะสมุยพรุ่งนี้เช้านะครับผม ครับก็เตรียมเดินทางไปส่งรถลูกค้าถึงที่เกาะสมุยกันเลย นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Legender ครับผม 2.4 ขับ 4 นะฮะราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 1,733,000 บาทนะครับผม นี่ครับคันนี้ก็ อัปเกรดแต่งให้ลูกค้าฟรีๆกันไปเลย เดี๋ยวผมจะพามาชมกันนะว่าคันนี้มีการ อัปเกรดก็แต่งตัวไหนกันไปบ้างนะครับผม เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้านี่ก็หล่อๆคมๆสวยๆครับ ผสมผสานได้อย่างลงตัวเนื่องจากว่าคันนี้มีการอัปเกรดนะครับผมระหว่างชุดแต่ง GR Sport แล้วก็ชุดแต่ง Wazuma XT นะมาจับ match กัน นะครับก็จะสวยๆสปอร์ตประมาณนี้เลยก็คือนำชุดแต่ง GR Sport เนี่ยพวกกรอบไฟตัดหมอก GR เขี้ยวดำประมาณนี้แล้วก็มีช่องลมด้านหน้า นะครับที่เป็นชุดแต่งของ GR Sport แล้วก็เอาชุดแต่งของ Wazuma XT เนี่ยเป็นสเกิร์ตแต่งมาครอบทับไปอีกทีหนึ่งเนาะนี่ครับ ด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นชุดแต่งของ Wazuma XT ประมาณนี้เลย นะครับ นี่เป็นไง ก็จะออกมาสวยๆสปอร์ตลงตัวประมาณนี้เลย แต่งมาแล้วก็ทำให้รถดูสวยดูเต็มดูบึกบึนมากขึ้นนะครับผมคันนี้ นี่ครับพร้อมกับติดตัวอักษรฝากระโปรงหน้ารถไปด้วยนะครับ โอเค ด้านข้างครับผมล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับพร้อม กับเปลี่ยนยางเป็น d s e n t AT นะครับผมหล่อๆประมาณนี้เลยตัวหนังสือสีขาว แล้วก็แม็กเนี่ยเป็นขอบ 20 นะครับผม มีการ ไล่ตัวขอบสีแดงเล็กน้อยนะครับก็ทำให้รถดูสวยดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะ คันนี้ส่วนออฟของล้อแม็กเนี่ยก็จะลึกๆประมาณนึงนะครับผมกำลังสวยเลยนะครับ นี่เป็นสไตล์แบบว่าออฟลึกหน่อยครับตัวนี้แล้วก็ติดตัวคาลิเปอร์เบรกสีแดงไปด้วยนะครับผมนี่ ประมาณนี้แล้วก็มีตัวสติกเกอร์คาดด้านข้างนะครับผม ของ Wazuma XT ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆ แล้วก็ด้านหลังด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว side skirt แต่งของ Wazuma นะตัวนี้ครับ นี่ ก็ทำให้รถดูสวยดูเต็มมากขึ้นนะครับผมติดฟิล์มไฮคูลสเมกเช่นเคย กันศาสตร์แล้วก็กรอบรองมือจับกันรอย Kevlar แล้วก็เปลี่ยนมือจับสีดำไปด้วยนะครับครับผมคันนี้ นี่ประมาณนี้เลย โอเคมาที่ด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังก็แต่งจะเต็มไม่แพ้กันนะครับผม พร้อมกับตัวสปอยเลอร์ของ Wazuma XT นะครับครับผมเป็น2ชั้นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ แล้วก็ โลโก้แก้วด้านหลังคาดเอวแบบมีไฟแล้วก็มีตัว scuff plate ด้านท้ายนะฮะอันนี้ก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อย พร้อมกับตัว ชุดแต่งสเกิร์ตของ Wazuma XT นะครับด้านท้ายประมาณนี้เลย เป็นดีไซน์ ท่อออกสีนะครับผมแต่ว่าเป็นท่อทรงเหลี่ยมประมาณนี้เลยนะครับ นี่ โอเคเป็นไง หล่อๆเลยนะครับผม แต่งเท่ไม่ซ้ำใครครับคันนี้ เดี๋ยวพามาชมภายในนิดนึงนะครับ ภายในก็มีการอัปเกรดเป็นชุดพรม 6D รอบคันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นพรม 6D รอบคันสวยๆ ลาย Kevlar เดินด้ายสีแดงประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีการอัปเกรดในเรื่องของไฟส่องพื้นไปด้วยนะครับครับผมเป็นเรียกว่าเป็นไฟสองเท้านะฮะเป็นสีน้ำเงินประมาณนี้เลยนะครับ มีให้เลือกทั้งสี ขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็มีกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังไปให้ด้วยนี่ครับ นี่โฟกัสนิดนึงนี่ครับผมประมาณนี้เลย นี่ครับกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังเนาะตัวนี้ อุปกรณ์พื้นฐานที่เรียกว่ามีความจำเป็นนะครับซื้อแล้วก็ติดตั้งให้ครบหมดเช่นเคยนะครับผม ก็เรียกว่าแต่งออกจากศูนย์เราไปเนี่ย ไม่ต้องไปอัปเกรดแล้วก็แต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะเพราะว่าเราติดตั้งให้ครบหมด ออกจากศูนย์เราไปเลยนะครับผมประมาณนี้ ถ้าใครที่สนใจก็อย่าลืมทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์นัทได้นะครับผมวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ